จ้า มื้อนี้ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามนะจ๊ะ ข้าแต่ยากหลาย เพราะว่าช่วงนี้ลูกเพิ่นก็เดินทางมาแต่งแก้อยู่ เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ทางภาคใต้ เพิ่นอยู่ภาคใต้เดินทางมาฮอดมื้อเช้า มื้อนี้ก็ย่าก็เลยได้แต่งดอกไม้ เฮ็ดบายศรี สิทำพิธีให้ลูกให้หลานเพิ่น ติดขัดหม้องใดก็ย่าก็สิแต่งแก้ให้เพิ่นจ้ะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมบารมี ปลดความทุกข์ความยาก ปลดความลำบาก ที่ลูกเผชิญทุกข์หลายเรื่อง มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยเลขฮานอยให้ เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามในช่องของย่า ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณา ก็ขอให้ลูกให้เต้าซื้อน้อยใดก็ขอให้ได้น้อยนั้น ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท ก็มาเป็นเพียงแนวทางให้ลูกให้หลาน พอได้จับสอย คันถูกมาก็พอได้ซื้อปลาถอกปลาทู อาหารการกิน บำรุงชีพของตาเฮาไป มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อจ้ะ ให้ เอฟ ซี หลายๆคนที่ร่วมสร้างร่วมบุญมากับย่า ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ให้อยู่ดีมีสุข ทั่วหน้าถึงตากัน ย่าก็บ่มีหยังหลาย ก็มีแต่ความคิดฮอดทุกๆคน บ่ว่าจะอยู่เมืองไทยบ่อยู่ประเทศใดก็แล้วแต่ที่กดไลค์กดแชร์ที่ติดตามช่องของย่ามาจ้ะ เอาเดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งว่าเลขฮานอยมื้อนี้มีน้อยอย่างเดียว มื้อนี้ย่าฟันธงไปที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่ ตัวรองตัวกันก็มีเก้าศูนย์ หกศูนย์ และเก้าเก้า ตัวสามตัวตัวเด่นย่าเด่นไปที่หกศูนย์สามเด้อจ้ะ ก็ขอให้เฮงให้ปัง ซื้อน้อยใดก็ขอให้ได้น้อยนั้นจ้ะ เอาย่าก็ขอจบไลฟ์สดหรือออกทางช่องเพียงแค่นี้ก็ถือว่าให้โชคให้หมานจ้ะ สวัสดีค่ะ